กราบสวัสดีครับ มาพ้อครับผมครับบอมครับ ช่องหนุ่มอีสานสร้างตัววันว่างครับผม มื้อนี้จะมาเปิด แพ็คครับแพ็คตำนานฟรี21เทื่อครับตอนนี้ได้18แล้วครับ18เทื่อนะ ก็สิมาทยอยเปิดครับเดี๋ยว ถ้ามื้อสุดท้าย3 ID มันสิเปิดบ่ทันครับก็มาทยอยเปิดที่ได้ ID ครับ ตอนนี้ก็มา อันนี้ ID นี่ก็ ID เพชรในตมครับ ID เพชรในตม อีก2 ID ID ก็ ID ที่ว่าซ่อนแล้วก็ โยฮันครับก็สิเดี๋ยวเฮ็ดอีกคลิปต่อไปครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาว ก็ มาเบิ่งไอ้ แพ็คแรกกันเลยครับโอ้ย ID แรกครับ ID 18เทื่อสิได้จักตัวบ่18ก็เหลืออยู่บ่18 19 20เหลืออยู่3มื้อ เหลืออยู่3ก็บ่ทันได้เปิดจักเทื่อนะครับนี่ ก็ที่อยากได้นะครับก็ อยากได้มือประตูครับ มือประตู ทุก ID แหละครับอยากได้แต่มือประตู แต่ว่าได้ถ้าได้ตัวเล็กก็เอาครับ แต่ว่าที่สิอยากได้นะครับอยากได้มือประตู ไปเบิ่งแถวแรกกันเลยครับผมสำหรับ ID แรก ID เพชรในตมครับผม จะมีดวงนำเขาบ่ ไป ขาวจั๊วะ เที่ยวที่2ต่อเลยครับ สิมาทั้งตัวบ่ ไป เรียบร้อยโอ้ยขาว สิมีโอกาส เที่ยวที่3แล้วครับ ไป คือขาวแท้วะ แม่นมันไก่โตมันเหรอวะนี่ โอ้ยบ่ทันไก่มาฮอดแถวแรกอยู่ ไปแล้วครับ3นะ มันสิเสียงดังแน่นะครับ ไอ้เขาเจ้าสร้างตึกครับ เขาเจ้าก่อสร้างอยู่แถวนี้ สิมีเสียงรบกวนแน่ล่ะครับ มวยมือประตูอีหลี โอ้เดี๋ยวพอทำหน้านี่ ไปเลยครับ ไป จักโตบ่ ฮะ โอ้ ผู้น้อย ไปเลยครับ สิบ่ได้จักโตอีหลีบ่ ไป โอ้ จากเสียงรถเสียงหยังเต็มอยู่ <laughs> อยู่ข้าง เขาเจ้ามาเฮ็ดตึกเฮ็ดหยังอยู่ข้างๆนี่ครับ ว่าคือสิบ่ได้ลุ้นแล้วครับ ไปรัวๆเลยครับ สิบ่มีหวังล่ะ มีคนใดอยู่วะ <laughs> เรียบร้อย แม่นบ่ โอ้ย มีแต่สีซื่อ เรียบร้อยครับ ตัวแรก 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 ผู้ใดน้อ ได้ตัวหนึ่งแล้วครับ แบ็กซ้ายบ่ โอ้ แบ็กซ้าย ได้แต่แบ็กซ้ายตัวนี่หมอนี่ <laughs> ก็ไคกว่าครับ ไคกว่าบ่ได้ ได้ตัวสุดท้ายได้ฮะ เปิดไป8ครับ แตกหนึ่ง เหลือ10เทื่อครับ ไป เรียบร้อยอีกบ่ จัก2นี่ 2บ่ เอ้ย สี รุ่น โอ้ บ่แม่นล่ะครับ ขอจัก2ตัว เฮ้ย สวยอยู่ <laughs> ไป ไปนะครับ อีกตัวไง เขาจุนพูน ถ้าเปิดเบิดนี้ก็สิยังอยู่ประมาณ3เทื่อ เราอีลิงมื้ออื่นนะ วันจันทร์อังคารพุธครับ เหลือ6เทื่อแล้ว6เหลือ6 <laughs> ไป อีกตัววะ โอ้สี กองหน้า ไป 4เทื่อสุดท้าย มิด ไป อีกเทื่อนึง โอ้ ผูกบัวซาใจให้เขาหรอก คนอื่นเขาผูแตกไงเนี่ย อยากได้มือประตูนะ 2เทื่อสุดท้ายครับ โอ้ ไป เรียบร้อย เบิดครับ 18เทื่อได้ตัวเดียว ก็ ถือว่าโอเคอยู่ครับ <laughs> ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ได้ตัวหนึ่ง เสร็จแล้วเมื่อกี้ ใครกูบ่ได้จักตัว <laughs> ถือว่าได้ตัวหนึ่งครับ ประมาณนี้ครับไอ้นี้ ไอ้เพชรในตมครับบ่ได้อัพได้ยังอยู่ครับบ่ทันอัพ <laughs> โอ เคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมยังไลฟ์ครับผม เดี๋ยว ไอดีต่อไปก็สิ ทยอยเปิดครับ สำหรับ ID นี้ก็มีซ้ำนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับผม